เข้ามา ดึงเข้ามา
มีไหม
ไม่ต้องกดอะไรอ่ะ กดตัวนี้นะ
กดสีแดงแล้วนี่มันท้ายแล้วนี่
เดี๋ยว
ต้องเข้าคืนยัง
105.1ครับผม
105.1ครับผม อันนี้เขาลงพอเก่าที่มาเลขนะ
จาก104
อีไซละเสาไป
เสาอยู่ข้างนอก
ยืนในท้ายไปสิ
ไปชมกันถ่ายรูป
เมืองข้างในครับ เขาไปน้ำกันเบิดบ่ได้ครับ อุทยาน
ใครหลายอยู่เป็นเจริญ สิบว่าไม่นาน
ใช่ถ่ายหน้าป้ายนี่แหละนิมนต์ทางนี้ครับหลวงพี่ นิมนต์ทางนี้มา
มาจับเสานี่ก็ได้
สังเกตต้นเสาครับเป็นคู่
สังฆทาน คำว่าทานในที่มาจากสังฆทาน
ทานเสียงทาน
เออ ตารางอยู่ สิกลับตะเวนนี่สำคัญ
เว้นครับเว้น
กลับเว้นไปวิไลครับ เอาในเถียนโทรหาวางฉันเว้นอยู่ อันฉันเราไปว่าจะไปรับเป็นฉันเป็นหรือรับเป็นโตอยู่วะ
นึ่งเดียว